รายงานผล การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับอำเภอเมืองชุมพร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชุมพร ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดทับแปด หมู่เก้า ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จัดการเรียนรู้ สาม รูปแบบ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ บริหารงานโดย นายประยงค์ขันทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาในสถานศึกษาทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คน การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ผ่านกิจกรรม สี่ กิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง นักศึกษาเป็นคนดี สอง นักศึกษาใช้คุณธรรมนำชีวิต สาม นักศึกษาหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ สี่ นักศึกษามีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชุมพร เจ เอ็ม แอนด์ เอส โอ Model และ Two s p o ไอ ดี Model โดยยึดหลักการสอนรูปแบบ Active Learning ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อขับเคลื่อนสู่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล คุณภาพ ห้า ดี พรีเมียม สถานศึกษาคุณภาพ สู่คุณภาพชีวิตของนักศึกษาที่มีคุณภาพ ด้านที่หนึ่ง ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม สอง ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย สาม ส่งเสริมการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สี่ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสภานักเรียน ห้า ส่งเสริมผ่านกิจกรรมโครงการ ส่งเสริมการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นคนดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีความรู้สึก มีความเห็น ความเข้าใจ เชิงบวกต่อบุคคลที่มีต่อสังคมไทย ผ่านโครงการ หนึ่ง โครงการพัฒนาผู้เรียนค่ายคุณธรรมนำชีวิต สอง โครงการชวนน้องเข้าวัด สาม โครงการพัฒนาผู้เรียนเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สี่ เข้าร่วมโครงการจิตอาสา งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น ด้านที่สอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม เสริมการจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการแกนนำนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ส่งเสริมผ่านกิจกรรมโครงงาน หนึ่ง โครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร สอง ร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษา ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน วิชาชีพระยะสั้น การเรียนการสอนวิชาชีพระยะสั้นให้กับนักศึกษา ตามความสนใจ ตามความถนัดของนักศึกษา เช่น หลักสูตรช่างก่อสร้าง หลักสูตรช่างไม้ หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ ส่งเสริมทักษะการทำงาน โดยการจัดโครงการดิจิทัลชุมชนหลักสูตรดิจิทัล สำหรับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป การใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์มและความฉลาดทางดิจิทัล ส่งเสริมกิจกรรมผ่านโครงการ ส่งเสริมกิจกรรมวิชาชีพระยะสั้นผ่านโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มหกรรมวิชาชีพ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำกับนักศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองชุมพร สอง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ เปิดช่องทางสร้างรายได้ให้กับนักศึกษา ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการพัฒนาผู้เรียนแหล่งเรียนรู้เรื่องธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยา ซากดึกดำบรรพ์ ส่งเสริมผ่านกิจกรรมโครงการ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการพัฒนาผู้เรียนท่องโลกกว้างเรียนรู้วิทยาศาสตร์กับสังคม สาม โครงการ To be Number One นักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองชุมพร เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชุมพร มุ่งเน้นน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาสถานศึกษา และเสริมสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมต่อไป เรียนดีมีความสุข